ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม Reporter จ้าคะรายงานสดจากศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้นะคะคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิค่ะคุณผู้ชมก็ได้พาทางผู้สมัครนะคะนายกอบจนนทบุรีค่ะคุณผู้ชมมาสักการะศาลหลักเมืองนะคะคุณผู้ชมเอาฤกษ์เอาชัยหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เองเนี่ยนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ ได้ไป จับเบอร์มานะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ สนามกีฬาจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายครบกันเดี๋ยวรอเช็คเช็ค
ถ้าตรง ตรงหน้าหน้าบรมรูปอ่ะเป็น
เออใช่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่ไปตรงนั้น
งั้นเดี๋ยวเราเสร็จแล้ว ไหว้เสร็จไปตรงนั้นดีกว่าจะได้ไม่บังคนอื่นเขา
ไปไป
เดินไปหรือว่า
เดินเดินไปบรมรูปรอห้าเดินไป
ไปเดินไปเดินไป
ค่ะคุณผู้ชมคะก็มีทางแฟนๆนะคะมาขอถ่ายรูปสำหรับที่ จังหวัดนนทบุรีค่ะคุณผู้ชมทางพรรคประชาชนเองก็ส่งคุณเลิศมงคลนะคะเลิศมงคลค่ะคุณผู้ชม ลง สมัครนะคะ ในส่วนของนายกอบจค่ะ
ก็นั่นแหละฉันนึกว่าพิธามาฉันเต้นตุบตับตุบตับเลยเนี่ย ดีใจดีใจ
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะคะในส่วนของประชาชนเองก็จะมีการลงพื้นที่นะคะคุณผู้ชมเดินสายช่วยทางผู้สมัครเนี่ยนะคะหาเสียง
ตั้งแต่
โทษค่ะ
เชิญครับพี่หน้าตาไม่ดีเขาไล่ไปครับ ผมก็เลยต้องนี่ผมลดน้ำหนักมานะฮะ ลานลาน ตรงนั้นมันมีบันไดมันมีบันไดจะได้ครบจะได้ครบ
ครับผม
เอาเลิกเอาชัย
เอาเป็นกำลังจิตกำลังใจครับผม
แล้วก็อันนี้จะอันนี้จะไปไหนต่อครับพี่
ก็เดี๋ยวเขาก็ไปแห่กันรอบเมืองครับแต่ว่าผมอยู่ได้ถึงประมาณครึ่งวัน
เมื่อกี้ได้ขอพรอะไรให้ สนามนนทบุรีไหมคะ
ก็ขอความมั่นใจครับแล้วก็ยังไงก็ตามก็ครั้งที่แล้วก็เป็นจังหวัดที่เราชนะยกทั้งจังหวัดมานะครับแล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวนนทบุรีออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเหมือนเดิมนะครับแค่ออกไปเหมือนเดิมเนี่ยครั้งนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาบริหารอบจอีกครั้ง
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะในส่วนของพรรคประชาชนค่ะคุณผู้ชมเอาฤกษ์เอาชัยนะคะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือศาลหลักเมืองคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เนี่ยคุณเท้งบอกนะคะว่าเป็นการเสริมความมั่นใจเพราะว่าที่ผ่านมา ในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งที่ผ่านมาในส่วนของจังหวัดนนทบุรีพรรคประชาชนเองเนี่ยนะคะก็ได้ คะแนนเสียงนะคะ มาทุกเขตเลยของจังหวัด นนทบุรีครั้งนี้ก็หวังนะคุณผู้ชมว่า ก็จะเป็นอีก หนึ่งใน จังหวัดที่ทางพรรคประชาชนเนี่ยปักธงส้มไว้ได้นะคะ
มันชอบปากหวานตกแจง
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวระหว่างเดินไปเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่าในส่วนของ วันนี้เองพรรคประชาชนนะคะคุณผู้ชมก็ได้ลงพื้นที่ในหลายจังหวัดพร้อมกันนะคะ ส่งทั้งแกนนำคนสำคัญของพรรคประชาชนแล้วก็ผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยลงพื้นที่ซึ่งก็ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเองค่ะก็ได้มีการ เปิดตัวนะคะผู้สมัครนายกอบจคุณผู้ชมในหลากหลาย สิบกว่าจังหวัดซึ่ง ก่อนหน้านี้ทางพรรคประชาชนนะคุณผู้ชมก็ตั้งเป้าไว้ค่ะว่าในส่วนของการเลือกนายกอบจเนี่ยนะคะก็คาดหวังว่าจะได้ภาค ละหนึ่งคนนะคะอย่างในสนามจังหวัดนนทบุรีก็ ระวังเปื้อนแฉะนะคะ
เละนะครับเละนะครับเละนะครับ
ในส่วนของจังหวัดนนทบุรีเองอะค่ะคุณผู้ชมทาง อดีต เอาน้ำสา โทษค่ะ ในส่วนของจังหวัดนนทบุรีเองอะค่ะคุณผู้ชมทาง นายกอบจคนเก่านะคะพันตำรวจเอกธงชัยเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ลงสมัคร ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ เรียกได้ว่าเป็นสนามที่น่าจะแข่งขันกัน ดุเดือดไม่แพ้ที่อื่นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะสำหรับทางพรรคประชาชน
อำเภอเมืองมาครบไหมครับตอนนี้ บางบัวทองครบไหมบางบางใหญ่ครบไหม
ที่บริเวณนี้
ถ้าบางใหญ่ก่อนเลยลูกพี่ ถ้าบางใหญ่ครบไปถ่ายบางใหญ่ก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขาตั้งกล้องนะคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะเมื่อสักครู่เองนะคุณผู้ชม
ถ้าบางใหญ่
ทางพรรคประชาชนเองหลังจากที่ได้มีการจับหมายเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แยกแยกเป็นอำเภอเลยครับ บางใหญ่ครบก่อน
ทางพันตำรวจเอกธงชัยคุณผู้ชมก็ได้เบอร์หนึ่งไปแล้วก็ในส่วนของคุณ เลิศมงคล วราเวนุชนะคะก็ได้เบอร์สองค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นการตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราไปเรียกอำเภอเมืองไปด้วยอ่ะ
ซึ่งเดี๋ยวก็จะต้องมาดูหลังจากนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในส่วนของพรรคประชาชนเองอะค่ะก็ ตั้งเป้าหมายไว้นะคะคุณผู้ชมว่าอยากจะ ได้นายกอบจเนี่ยนะคะในนามของพรรคประชาชนสำคัญคือต้องไปต่อสู้กับในส่วนของบ้านใหญ่บ้านค่ายสีต่างๆในเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในส่วนของพรรคประชาชนเองค่ะครั้งนี้นะคุณผู้ชมก็ได้มีการ ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจอย่างน้อยๆนี่นะคะคุณผู้ชมที่เป็นข่าวไปแล้วสิบเจ็ดจังหวัดด้วยกันมี
อำเภอเมืองอำเภอเมืองครบไหมครับจะได้ต่อเลย
จันทบุรีชลบุรีนครนายกนนทบุรีในวันนี้นะคะปราจีนบุรีพังงาภูเก็ตมุกดาหารระยองลำพูน
อำเภอเมืองครบไหมสิบคนพี่อ้วนมาแล้ว อำเภอเมือง
สงขลาสมุทรปราการสมุทรสงคราม
ขาดใครขาดใคร
สมุทรสาครสุราษฎร์ธานีและเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมซึ่งก็ ตั้งเป้าอะค่ะว่าอย่างน้อยภาคละหนึ่งที่นั่งมีจำนวนสี่จังหวัดนะคะที่ทางพรรคประชาชนค่อนข้างมั่นใจคุณผู้ชมอย่างสมุทรปราการวันนี้คุณธนาธรลงพื้นที่ไปด้วยตนเองสมุทรสาครระยองแล้วก็ตราดค่ะคุณผู้ชม ก็จะส่งทางสสพรรคผู้ช่วยหาเสียงนะคะลงพื้นที่อ่ะคุณผู้ชมไป ช่วยทางผู้สมัครในการหาเสียงในแต่ละพื้นที่นะคะ ไทม์ไลน์คุณผู้ชม การเลือกตั้งอบจ.หลังจากนี้นะคะก็จะมีการรับสมัครค่ะคุณผู้ชมในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะนั่นก็คือช่วงเวลานี้แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ จากนั้นนะคะก็จะมีการเลือกตั้งในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในส่วนของกกต.ก็ได้มีการประกาศกฎเกณฑ์ต่างๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยค่ะที่ทางจังหวัดนนทบุรี บรรยากาศวันแรกก็ค่อนข้างคึกคักนะคะ รีแคปให้คุณผู้ชมฟังสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา ผู้สมัครนายกอบจ.ของจังหวัดนนทบุรีมีอย่างน้อยสองคนนะคะคุณผู้ชมเบอร์หนึ่งค่ะพันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐเป็นผู้สมัครกลุ่มพึ่งหลวงได้เบอร์หนึ่งนะคะแล้วก็นายเลิศมงคลวราเวนุชค่ะผู้สมัครประชาชนได้เบอร์สองซึ่ง
เลือกพรรคประชาชน
ทั้งคู่นะคะก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกันค่ะคุณผู้ชม
เลือกพรรคประชาชน เลือกพรรคประชาชน
ย้อนกลับไปเมื่อการเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งที่ผ่านมาปีหกสามค่ะอันดับหนึ่งพันตำรวจเอกธงชัยนะคะเป็นมาแล้วกว่าสี่สมัยได้ไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คะแนนรองลงมาคือผู้สมัครจากคณะก้าวหน้านะคะคุณผู้ชม หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสอง คะแนนและอันดับสามนายฉลองเรี่ยวแรงค่ะได้คะแนนมาทั้งหมด หกหมื่นหกพันเก้าร้อย คะแนนเดี๋ยวจะต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับสนามเลือกตั้งอบจ.หรือว่าสนามท้องถิ่นทั่วประเทศที่จะมีการเลือกตั้งนะคุณผู้ชมในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้คุณผู้ชมสามารถรับชมติดตามได้นะคะที่ The Reporters เราก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ เดี๋ยวยังไงช่วงนี้ต้องขออนุญาตยุติการรายงานสดเพียงเท่านี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Reporters ได้ทุกช่องทางนะคะรวมไปถึงในเว็บไซต์ด้วยค่ะคุณผู้ชมอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยค่ะช่วงนี้ดิฉันณัฐพรสร้อยจำปารายงานค่ะ